ต่อไปก็เป็นคิวของ มาตาลีเทพบุตร เอ๊ะ วันนี้วันอะไรเนี่ยเศรษฐีคงคิดเนี่ย นี่คนที่สี่แล้วเนี่ย <laughs> ก็ปฏิเสธเหมือนกันแหละ แต่คนที่สี่ก็พูดว่า เดี๋ยวท่านฟังวาจาสุภาษิตแล้วก่อนนะ พูดมาสิพูดมา ไหนๆก็ฟังมา3คนแล้วฟังคนที่สี่หน่อย ฮะท่านจะว่าอะไร บางคนมีทรัพย์น้อยนะแต่ให้ทานได้ บางคนมีทรัพย์มากแต่ให้ทานไม่ได้ ดังนั้น แม้ จะให้น้อย ก็เหมือนให้มาก เมื่อเทียบกับผู้ที่มีทรัพย์มากแต่ไม่ยอมให้อะไรเลย เศรษฐีฟังก็ นิ่งไปนิดนึง แล้วก็ ว่าพร้อมหลวงพี่เลย 1 2 3ท่านพูดจามีเหตุผล <laughs> ท่านพูดจามีเหตุผล อ่ะ งั้น เชิญ เข้ามาที่บ้าน ต่อไปก็เป็นคิวของ <laughs> ปัญจสิกขาเทพบุตรปัญจสิกขาเทพบุตรก็ เข้ามา5คนแล้วคนที่5แล้ว คนที่5ก็ต้องเทศก่อนนะ เขาถึงจะยอมให้เข้าบ้านนะ <coughs> ก็กล่าววาจาสุภาษิตว่า